สี่จตุจักรนะครับวันนี้ทีมงานพรรคไทยศรีวิไลนะครับผมพรรคไทยศรีวิไลนะครับนำทีมโดยสสเต้สสเต้ โหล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 นำทีมโดยสสเต้พระรามเจ็ดนะครับวันนี้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับผมวันนี้พร้อมทีมงานพรรคไทยศรีวิไลนะครับพร้อมเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้านะครับรุ่งโรจน์นะครับเบอร์ห้า
อันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับอยู่ที่หลักสี่แล้วนะครับ
ก็แวะมาสวัสดีนะครับแล้วก็มากราบขอโอกาส
โรงเรียนบางบัวขวามือโรงเรียนบางบัว
มาขอ คะแนนเสียงนะครับผมชาวบางบัวนะครับผมครับก็วันนี้พวกเรามาอาขอโอกาสในการทำงานเพื่อไปแก้ไขปัญหาปากท้องพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับอย่างแท้จริงนะครับปัญหาทุกอย่างของพี่น้องประชาชนก็คือปัญหาของพวกเรานะครับพรรคไทยศรีวิไลแล้วก็บางหลักสี่นะครับเบอร์ห้านะครับก็มีหัวจิตหัวใจนะครับในการแก้ไข
ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
ปัญหา แวดล้อมนะครับพรรคไทยศรีวิไลมีหัวจิตหัวใจนะครับที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงนะครับผมก็วันนี้นำทีมโดยสสเต้พระรามเจ็ดนะครับ และเบอร์ห้านะครับรุ่งโรจน์นะครับผมก็มากราบสวัสดี
พี่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับแล้วก็
ตอนนี้อยู่ตรงซอยพหลโยธินสี่สิบหกค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับผมวันนี้
มาช่วยพี่บางหลักสี่นะคะพี่รุ่งโรจน์อิบรอฮิมเบอร์ห้าค่ะ
เราขอโอกาสให้เบอร์ห้า นะครับ ขอโอกาสให้เบอร์ห้านะครับเข้าไปทำงานแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวหลักสี่จตุจักรนะครับผมกราบสวัสดีด้วยครับนำทีมโดยพี่เต้พระรามเจ็ดวันนี้มาเองนะครับขอโอกาสน้องๆนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผมก็ขอโอกาสให้สสเต้วันนี้มาเองนะครับเบอร์ห้านะครับขอโอกาสให้เบอร์ห้านะครับรุ่งโรจน์นะครับสวัสดีน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของน้องๆจะไปช่วยเปลี่ยนแปลงนะครับเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าวันนี้นำทีมโดยสสเต้นะครับพระรามเจ็ดนะครับผมก็ขอโอกาสให้เบอร์ห้าด้วยนะครับวันนี้เต้พระรามเจ็ดมาเองนะครับสวัสดีพี่น้องนักศึกษาศรีปทุมทุกท่านนะครับที่นั่งนะครับน้องๆครับวันนี้นโยบายของพรรคมีนโยบายการเรียนฟรีจริงๆนะครับผมก็เป็นนโยบายสำคัญของพรรคไทยศรีวิไลนะครับผมครับเพียงแต่ว่าเราจะนำหัวแผ่นดินขึ้นมาทำแล้วก็นำเงินมาทำนโยบายเรียนฟรีนะครับสวัสดีนะครับน้องๆนักศึกษานะครับที่อยู่ในมหาลัยนะครับวันนี้เบอร์ห้ามาแล้วนะครับเบอร์ห้า
อุ้ยพี่ขอโทษ
รุ่งโรจน์นะครับนำทีมโดยสสเต้พระรามเจ็ดนะครับผมก็แวะมาสวัสดีเรามาขอโอกาสนะครับขอคะแนนเสียงนะครับ
เจ็บปะ เอออยู่นั่นแหละ ไม่ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะได้ได้
ให้กับเบอร์ห้านะครับรุ่งโรจน์นะครับก็สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆแท็กซี่นะครับแล้วก็ พี่ๆร้านแก๊สนะครับแล้วก็ร้านขายอาหารนะครับวันนี้สสเต้มงคลกิจสุขสินธรานนท์หรือพี่เต้พระรามเจ็ดนะครับตัวจริงเสียงจริงท่านอยู่บนรถนี้แล้วก็มาขอโอกาส
แมวแมวแมว
ขอคะแนนเสียงให้เบอร์ห้านะครับลูกโลกเบอร์ห้า
สวัสดีค่ะพี่สาธิต
นะครับเข้าไปทำงาน
อุ๋มอิ๋มเอง
เป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับขอโอกาสให้เบอร์ห้านะครับผมให้ไปทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้นำทีมโดยสสเต้มาเองนะครับอยู่บนรถที่เห็นในทีวีนะครับท่านมาเองวันนี้นะครับมากราบขอคะแนนเสียงนะครับมาขอโอกาสนะครับพี่น้องประชาชนแล้วก็น้องๆทุกท่านนักเรียนนะครับที่อยู่ในโรงเรียนนะครับสารวิทยานะครับสวัสดีด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่
สรุปคันไหนนำอะ
เอาเขา
สองข้างทางนะครับวันนี้เบอร์ห้ามาแล้วนะครับ
เขาคะนั้นนำแหละให้เราเก็บภาพแป๊บเดียว
เบอร์ห้ามาแล้วนะครับนำทีมโดยสสเต้พระรามเจ็ดมาเองนะครับท่านอยู่บนรถนี้ ขอโอกาสนะครับพ่อแม่พี่น้องเบอร์ห้ามาแล้วนะครับขอโอกาสให้เบอร์ห้าด้วยนะครับเบอร์ห้ามีหัวจิตหัวใจในการทำงานเพื่อปากท้องพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับเบอร์ห้าก็มีหัวจิตหัวใจในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับปัญหาปากท้องนะครับเบอร์ห้ามีหัวใจและมีอุดมการณ์ในการทำงานแล้วก็ในการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับขอโอกาสให้เบอร์ห้านะครับวันที่สามสิบนี้เข้าคูหากาเบอร์ห้านะครับผมเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับผมก็สวัสดีพี่พี่
วันนี้ไปไหนบ้างวะพี่
พี่พี่เซเว่นนะครับทุกท่านนะครับผมแล้วก็ สวัสดี พี่พี่ที่อยู่ป้ายรถเมล์นะครับวันนี้สสเต้มาเองนะครับขอโอกาสให้เบอร์ห้าด้วยนะครับผมเบอร์ห้ามาด้วยนะใครมีคะแนนเสียงมี
นะ
ยังไงไปยังไง
เสียงอยู่ที่นี่ก็
ไม่ก็เล็งดูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เบอร์ห้านะครับรับรองไม่ผิด
คันเราเหรอ
วันอาทิตย์ที่สามสิบ
ตัวเองบอกคันเราให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ปะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าคูหากางามงามกาเบอร์ห้านะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะพี่สาธิตสวัสดีค่ะอิมอ่านกอฟสู้ๆค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่อาทิตย์ครับคิดถึงนะพี่นะ
จ้า
สวัสดีนะครับพี่วิน
ตอนนี้เราอยู่ที่พหลโยธินนะคะ
ซอยสี่สี่ครับ
เต้
ใช
กำลังเข้าซอยสี่สี่
นะครั่บท่านอยู่ในรถแล้วขอโอกาสให้เบอร์ห้านะครับพี่พี่บางหลักสี่นะครับผมรุ่งโรจน์เบอร์ห้านะครับก็ จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะพี่ๆฝากเบอร์ห้าด้วยนะคะ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า
คะแนนเสียงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับพี่
ขอโอกาสให้เบอร์ห้าด้วยนะครับวันนี้สวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่น้องประชาชนที่อยู่บนอาคารนะครับเบอร์เบอร์ห้านะครับจะได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับเบอร์ห้าฝากคารวะท่านนะครับเบอร์ห้าขอโอกาส
โดยเต้พระรามเจ็ดกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตหลักสี่เขตจตุจักรที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวัน
พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วเบอร์ห้านะครับมาแล้วนะครับ ขอโอกาสให้เบอร์ห้าด้วยนะครับผมเบอร์ห้านะครับผมครับ สวัสดีพี่ๆหัวหน้าด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ
อาทิตย์ที่สามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเรามากันที่เขตหลักสี่นะคะ
นาฬิกาได้โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส
เขตเก้านะคะของกทม
พร้อมเพรียงกันเลือกคนรุ่นใหม่หัวใจนักพัฒนาเพื่อไปช่วยเต้พระรามเจ็ดโปรดเลือกเบอร์ห้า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 
พี่รุ่งโรจน์อิบรอฮิมที่บางหลักสี่ของเรานะคะเบอร์ห้านะคะ ยังไงฝากพี่ๆที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเบอร์ห้าไว้พิจารณาด้วยนะคะ
นายรุ่งโรจน์
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้านะจ๊ะ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่
เบอร์ห้าครับเบอร์ห้า เบอร์ห้าครับผม
พี่น้องอย่าลืมไปนะครับวันที่สามสิบ
เบอร์ห้ากล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับมีหัวใจที่
สวัสดีครับพี่เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของพี่น้องชาวกทมเขตเก้าให้ดีขึ้น เลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบัง
พรรคการเมืองไหนมาซื้อเสียงท่านนะครับเพราะว่า เชื่อว่าทุกท่านมีความรู้ความสามารถแล้วก็สามารถที่จะเลือกผู้แทนของท่านที่เป็นผู้แทน
อ๋อไม่เหรอ
หลักสี่
ที่
ไม่ไม่
เบอร์ห้าจะ
สุจริต
อยู่ไหนพี่
ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับก็ฝากเบอร์ห้า
ทำให้พี่น้องน้อมอุ่นปลอดภัยได้เวลา
ไม่อยู่ไหนวะ
ไทยศรีวิไลไม่
เปลี่ยนแปลง
เขาบอกไม่
ซื้อสิทธิ์
โปรดเลือก
ใช้ได้อะ
แน่นอน
นายรุ่งโรจน์อิบ
เออเขาบอกไม้ใช้ได้สองคัน
ทำงานด้วยหัวใจ
รอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า
อ๋อ
จริง
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าคือนาย
เอาดิ ร้องเพลงร้องเพลง
เสียงท่านให้โอกาสพวกเราเบอร์ห้า
รุ่งโรจน์อิบรอฮิม บังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับฝากเบอร์ห้าด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
วันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าคูหากางามงามกาเบอร์
พ่อแม่พี่น้องชาวพหลโยธินซอยสี่สี่ทุกท่านนะครับ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับผมขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
ห้านะครับเบอร์ เบอร์ห้ากาเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบางหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์
ก็
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้าพี่น้องเขตหลักสี่จตุจักรเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สาธิตแซว
รุ่งโรจน์อิบรอฮิมบางหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือกเบอร์ห้ากาเบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณ
บอกว่า ฝากดูแลพี่ก๊อฟระวังเจ้าถิ่นสี่ขา
สวัสดีนะจ๊ะเบอร์ห้านะครับสวัสดีครับพี่วินสวัสดีครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดฝากเบอร์ห้าเลยนะครับพี่
ครั้ง เดี๋ยวนักรบจะมาอีกใช่ไหมพี่สาธิต
สวัสดีนะครับคุณป้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวนักรบอะไรนะพี่ภูแผงไข่
ขอบพระคุณครับ
ขอโอกาสให้เบอร์
นักรบแผงไข่จะมาอีกใช่ไหมพี่
ไม่ได้กินผมหรอกพี่วันนี้เพราะว่าผมอยู่บนรถ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผม
อยู่บนรถแห่
อ่าถอยครับ
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับเบอร์ห้ามาแล้วนะครับ
เลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกพรรคไทยศรีวิไลโดยเต้พระรามเจ็ดกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตหลักสี่เขตจตุจักรที่เคารพ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นหน้าไปก่อนโอเค
โอเคโอเคโอเค
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่
ก็
สักครู่นะคะขออนุญาตกลับรถสักครู่นะค
เวลา
แล้วก็ขออนุญาต
ะ
ได้โปรดออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสส
ใช้เสียงนะครับผมวันนี้เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้ามากราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม
โดยพร้อมเพรียงกันเลือกคนรุ่นใหม่ หัวใจนักพัฒนาเพื่อ
ถ้าพี่ๆที่อยู่ในละแวกที่ทางพรรคหาเสียงนะคะแล้วก็มีเสียง
เจ็ดโปรดเลือกเบอร์ห้าเบ อร์ห้าเบอร์ห้า
ของพวกเราก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะอาจจะรบกวนนิดนึงนะคะพี่
เบอร์ห้า นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
เบอร์ห้ากล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวกทมเขตเก้าให้ดีขึ้นเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า
อาจจะรบกวนไปบ้างต้องขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะถ้าอยู่ละแวกนี้นะคะ
ฝากด้วยนะจ๊ะคุณพี่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีร้านราดหน้าเลยนะครับ
จะทำให้พี่น้องนอน
ฝากเบอร์ห้านะพี่นะขอบพระคุณมากครับ
ฝากด้วยนะคะ
ขอใช้เสียงหน่อยนะพี่นะรบกวนนิดนึงระวังหัวนะจ๊ะ ฝากเบอร์ห้าเลยจ้ะ
อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า
พี่เต้สดน้ำท่อมไปหรือยัง ยังเลยค่ะ
ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าคูหากางามงามกาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเบอร์ห้ากาเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าพี่น้องเขตหลักสี่จตุจักรเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือกเบอร์ห้ากาเบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ
ที่นี่ที่นี่ไม่มีค่ะไม่มี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับฝากเบอร์ห้าเลยนะครับพี่นะ
ฝากเบอร์ห้าด้วยนะคะ
สวัสดีลงน้ำด้วยนะครับลงน้ำอย่าลืมนะครับเบอร์ห้านะครับสามสิบนี้นะครับเข้าคูหากาเบอร์ห้านะครับ
ประชาธิปไตยเลือกพรรคไทยศรีวิไล
หลักสี่ต้องลุ่งโรจน์นะครับ
โดยเต้พระรามเจ็ดกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตหลักสี่เขตจตุจักรที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาได้โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสโดยพร้อมเพรียงกันเลือกคนรุ่นใหม่หัวใจนักพัฒนาเพื่อไปช่วยเต้พระรามเจ็ดโปรดเลือกเบอร์ห้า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 นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังเบอร์ห้า
พี่เต้สู้ๆขอบคุณค่ะเอฟ ซีพี่เต้ขอบคุณค่ะ พี่เต้ไปไหนครับ พี่เต้อยู่รถคันหน้าค่ะตอนนี้เราหาเสียงกันอยู่ที่ซอยพหลโยธินสี่สิบสี่นะคะ
เบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้ากล้าคิดกล้าทำ
พี่เต้อยู่คันหน้ากับพี่ผู้สมัครพี่รุ่งโรจน์ค่ะ ที่ชุมพรได้ห้าร้อยเจ็ดคะแนนเสียงค่ะ
กล้านำเสนอสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวกทมเขตเก้าให้ดีขึ้นเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าจะทำให้พี่น้องนอนอุ่นปลอดภัยได้เวลาเปลี่ยนแปลงโปรดเลือกนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อย่าลืมนะพี่นะสามสิบนี้เบอร์ห้านะพี่นะ
คือนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าอย่าลืมวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าคูหากางามงามกาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเบอร์ห้ากาเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าพี่น้องเขตหลักสี่จตุจักรเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือก
ขอบคุณนะคะขอให้ชนะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทีมงานเสริมสุขนะครับพี่
เบอร์ห้ากาเบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณ
ฝากเบอร์ห้านะครับผม เบอร์ห้าครับขอบคุณมากครับพี่
สำหรับคำถามของพี่บางแป๊ะถ้าหาเสียงแบบไม่ใช้เสียงพี่เต้จะโฆษณาเต็งอย่างไรเดี๋ยว
สวัสดีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวรอเจอกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะถามให้นะคะ
ขอบคุณครับพี่เบอร์ห้านะครับ
พอดีตอนนี้อยู่รถแห่คนละคันนะคะท่านสสเต้อยู่คันหน้าค่ะ
เลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกพรรคไทยศรีวิไลโดยเต้พระรามเจ็ดกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตหลักสี่เขตจตุจักรที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ขอบคุณนะพี่นะย้ำกันอีกทีนะเบอร์ห้านะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ในวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่
ขอบคุณนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเบอร์ห้านะครับ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
โดยพร้อมเพรียงกันเลือกคนรุ่นใหม่หัวใจนักพัฒนาเพื่อไปช่วยเต้พระรามเจ็ดโปรดเลือกเบอร์ห้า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 นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิม
อ่าระวังหัวโดนบุญเส้นนะจ๊ะ
เบอร์ห้ากล้าคิดกล้า
ต้นสนถูกต้อง
กล้านำเสนอสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวกทมเขตเก้าให้ดีขึ้นเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิม
เราให้กูฟังอ่ะไอเล่นอะไรนะ เล่นกุ้งแช่
ขอบคุณนะครับพี่วินครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่
บัง พี่น้องน้องอุ่นปลอดภัย
ขอบคุณนะครับพี่เบอร์ห้ายี่ห้าครับเบอร์ห้านะครับ
ขอให้ชนะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
อ้าวครับไปเลยครับไปเลย
เบอร์ห้าคือนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า
ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาฟังมาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันนะคะขอบคุณมากๆ
เบอร์ห้า
อ่าทักทายทุกท่านนะครับทักทายทุก
ค่ะ
วันอาทิตย์ที่
ท่านนะครับ เบอร์ห้ามาแล้วครับ
นี่นะคะเบอร์ห้านะจ๊ะเบอร์ห้านะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะ
บังหลักสี่นะครับ อ่า
งามงามตาเบอร์ห้านะครับ
บังหลักสี่เบอร์ห้ามาแล้วครับพี่
ตอนนี้กำลังจะเข้าซอยพหลโยธินสี่สิบสองนะคะ
อ่า เอาหัวจะหัว
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
สวัสดีครับชายสี่นะครับทุกท่านสวัสดีครับเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า
สวัสดีค่ะฝากเบอร์ห้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บังหลักสี่มาแล้วจ้า
อิบรอฮิมบังหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือกเบอร์ห้ากาเบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีไอติมกับก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับผมเบอร์ห้ามาแล้วครับพี่เบอร์ห้าสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีค่ะฝากเบอร์ห้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
กราบโกงปราบคอรับชัน ปกป้องคนจนนั้นต้องพรรคไทยศรีวิไล เลือกฝ่ายประชา
อ่าสวัสดีบ้านเฮียเต๋อด้วยครับบ้านเฮียเต๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเบอร์ห้ามานะครับฝากไว้นะครับ
พอได้ แก้ใช่ปะ
น้องชาวเขตหลักสี่เขตจตุจักรที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภา
จำได้ ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
ผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคม
สวัสดีร้านจานโปรดด้วยครับร้านจานโปรด เบอร์ห้ามานะครับเบอร์ห้า
โปรดออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสส
เมื่อไหร่จะมาแจ้งสิบห้า
โดยพร้อมเพรียงกันเลือกคน
แจ้งสิบ
อ่า
รุ่นใหม่
ห้า
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีมากครับคุณยายวางเปียกอะวางเปียก
เมื่อไหร่จะมาแจ้งสิบห้า
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์
รอถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกำหนดการสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งผ่านเฟซบุ๊ก
นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้ากล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวกทมเขตเก้าให้ดีขึ้นเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าจะทำให้พี่น้องนอนอุ่นปลอดภัยได้เวลาเปลี่ยนแปลงโปรดเลือกนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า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 คือนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า
ของสสเต้นะคะ ปกติเล่น
เบอร์ห้าอย่าลืมวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าคูหากางามงามกาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเบอร์ห้ากาเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิม
อ่าระวังหัวนะครับ
สักครู่นะคะพูดหน่อยพี่ไม่ได้ยิน
บังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าพี่น้องเขตหลักสี่จตุจักรเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือก
วันที่ ยี่สิบนะคะ ตอนหกโมงครึ่งหกโมงเช้าจะไปที่ตลาดริมบึงแจ้งวัฒนะซอยสิบสี่ค่ะ
ค่ะอันนี้กำหนดการของเรานะคะ
เบอร์ห้ากาเบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ ปราบโกงปราบคอรับชัน ปกป้องคนจนนั้นต้องพรรคไทยศรีวิไลเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกพรรคไทยศรีวิไลโดยเต้พระรามเจ็ดกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตหลักสี่เขตจตุจักรที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาได้โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสโดยพร้อมเพรียงกันเลือกคนรุ่นใหม่หัวใจนักพัฒนาเพื่อไปช่วยเต้พระรามเจ็ดโปรดเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์
ฝากด้วยนะครับเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า
นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้ากล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้อง
สวัสดีคุณพี่ร้านน้ำด้วยนะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับเบอร์ห้านะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สามสิบนี้นะครับอย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์ห้านะครับ
อิบรอฮิมบัง
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าจะ
โลดเบอร์ห้านะครับเข้าไป
อ่า
ทำให้
ทำงาน
สวัสดีร้านขนมเบื้องเลยนะพี่นะ
เสียงแทน
เบอร์ห้าจ้ะเบอร์ห้า
เบอร์ห้ามีหัวใจนะครับที่
นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า
ยึดมั่นและก็มีอุดมการณ์ในการแก้ไข ปัญหาอย่างแท้จริงนะครับขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้
เบอร์ห้าคือนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบัง
โลด
สวัสดีแพนด้านะครับสวัสดีโรบินฮูดด้วยนะครับ
เบอร์ห้า เบอร์ห้า
อย่าลืมนะพี่
อย่าลืม
พี่วินมอเตอร์ไซค์ทุกท่าน
ฝากเบอร์ห้าไว้ด้วยนะครับ
ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นะครับผมสวัสดีพี่แก๊ปแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้สสเต้
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามให้นะคะ พี่เดี๋ยวรอเจอกันก่อนนะคะ พอดีตอนนี้นั่งรถแห่กันอยู่คนละคันนะคะ
อ่าครับผม
ขอคะแนนเสียงนะครับมาขอโอกาสให้เบอร์ห้าด้วยนะครับแล้วก็สวัสดี
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
กาแฟนะครับผมน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ
อย่าลืมนะครับเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า
แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านที่อยู่ขายของนะครับวันนี้
หลักสี่ต้องรุ่งโรจน์นะครับรุ่งโรจน์เบอร์ห้าครับผม
สสเต้ นะครับผม มาพร้อมเบอร์ห้านะครับลูกโลกนะครับผมมาขอโอกาสนะครับเข้าไป
อ่าเบาพี่เบาเบา
รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวหลักสี่จตุจักรนะครับผมครับขอโอกาสให้เบอร์ห้าด้วยนะครับสวัสดีนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับผม
กาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเบอร์ห้ากาเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิม
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าพี่น้องเขตหลักสี่จตุจักรเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือกเบอร์ห้ากาเบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ
คือคนนำพูดแล้วเดี๋ยวเราก็ตะโกนของเราใช่ปะ อ๋อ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 
เบอร์ห้านะพี่นะเบอร์ห้านะครับ
สวัสดีครับ ร้านดอยช้างนะครับผมร้านดอยช้างร้านกาแฟดอยช้างนะครับวันนี้เบอร์ห้ามาแล้วนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวทำงานทุกท่านนะครับผมครับก็วันนี้สสเต้พระรามเจ็ดนะครับมงคลกิจสุขสินธารานนท์ท่านอยู่บนรถนี้ก็กราบขอโอกาสขอคะแนนเสียงนะครับผมให้เบอร์ห้านะครับรุ่งโรจน์เบอร์ห้านะครับผมเข้ามาทำงานรับใช้พวกท่านให้เบอร์ห้าเข้ามาทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องพ่อแม่
เลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกพรรคไทยศรีวิไล โดยเต้พระรามเจ็ดกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขต
อ่าสวัสดีนะครับ
พี่น้องประชาชน
ลุงโลดตั้งเบอร์
นะครับผม
หลักสี่ตั้ง
เอาพี่น้องครับรวมพลังนิดนึงหลักสี่ต้องรุ่ง
เลิศ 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 ห้า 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 ห้า
เฮ้ยต้องให้กันต้องให้กันนั่งส่งมา
ก็ วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
เพิ่งเพิ่งเข้าคณะเพิ่งเข้าคณะ
สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อย
หรือพี่เต้พระรามเจ็ด
เอาสวัสดีครับพี่วินสวัสดีครับเบอร์ห้านะพี่นะขอบคุณมากครับพี่
เบอร์ห้านะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีเจ้าหน้าที่ธกสนะครับเจ้าหน้าที่ธกสนะครับ เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้ามาแล้วครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า
เมื่อกี้คณะปงซึ่งเล็กน้อย
นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบัง
พอดีว่ามีน้องใหม่
เบอร์ห้า
ยังไม่เป็นงาน
เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่
ต้องขอโทษพี่ๆด้วย
อ่าสวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า
โอกาส
สามสิบนี้นะครับอย่าลืมนะครับเข้าสู่หาการเบอร์ห้านะครับ
พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องประชาชน
นาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวกทมเขตเก้าให้ดีขึ้น
สสอีกหนึ่งท่านนะครับเข้าไปในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือ
เลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า
หนึ่งสสนะครับไปช่วยสสเต้พระรามเจ็ดนะครับผมในการทำงานในฐานะฝ่ายค้านนะครับผมในฐานะฝ่ายค้านเพื่อทำงานตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับผมที่บริหารงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับผม
ขับอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ภาพอาเต้กับพี่บังข้างหน้า
อย่างทุกวันนี้นะครับราคาหมูก็สูงขึ้น
ไม่มีเลยถ้างั้นก็จริงๆปิดปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอที่ตลาดเสนาดีกว่า
ราคาไก่ ก็สูงขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้อง
ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนดีกว่าครับ
ถามอาเต้ดิว่าให้ปิดไลฟ์ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดที่ตลาดเสนา
ประชาชน แล้วก็เป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวรากหญ้า
พี่บอยพี่บอย
บอกว่า
หรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวระดับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ระดับกลางใช่ไหมครับเพราะว่าต้องบริโภคหมูทุกวันนะครับผมก็พวกเราก็ยินดีที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหานี้นะครับผม
ถามนายทีว่าเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนได้ไหม ถามเจ้านายหน่อยว่าเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ไลฟ์สดเจ้านายก่อนได้ไหม
เพียงทุกท่านไว้ใจเรากาเบอร์ห้าก็จะมีสสเข้าไปทำงานเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในการตรวจสอบการทำงานของ
นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าจะทำให้พี่น้องนอนอุ่นปลอดภัยได้เวลาเปลี่ยนแปลงโปรดเลือกนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิม
รัฐบาลนะครับแล้วก็ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับวันนี้
เอาดิเอาดิ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เอาดิไฟแดงไฟแดง
เบอร์ห้าคือนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
อ๋อ
อีกทีพี่อีกทีอะไรนะ
สามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าคูหากางามงามกาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเบอร์ห้ากาเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าพี่น้องเขตหลักสี่จตุจักรเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือกเบอร์ห้ากาเบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ
ปิดไลฟ์สดก่อนได้ไหม
พี่บอย พี่บอย ไม่ได้ฝ่าไฟแดงจ้าไปทันจ้า อ๋อตรงนั้นลงเดินแล้วใช่ไหม อ๋องั้นไม่ต้องปิดละเอออ่ะไป
เลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกพรรคไทยศรีวิไลโดยเต้พระรามเจ็ดกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตหลักสี่เขตจตุจักรที่เคารพรักอย่างสูงทุกท่านครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาได้โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสโดยพร้อมเพรียงกันเลือกคนรุ่นใหม่หัวใจนักพัฒนาเพื่อไปช่วยเต้พระรามเจ็ดโปรดเลือกเบอร์ห้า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 นายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้ากล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวกทมเขตเก้าให้ดีขึ้นเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าจะทำให้พี่น้องนอนอุ่นปลอดภัยได้เวลาเปลี่ยนแปลงโปรดเลือกนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้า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 คือนายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าอย่าลืมวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าคูหากางามงามกาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเบอร์ห้ากาเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าพี่น้องเขตหลักสี่จตุจักรเลือกเบอร์ห้าเบอร์ห้านายรุ่งโรจน์อิบรอฮิมบังหลักสี่อย่าลืมนะครับเลือกเบอร์ห้า เบอร์ห้าขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ
ตรงนี้ไงตรงนี้ไง
หลักสี่ต้องรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์เบอร์
พี่พูดแค่ลุง
ฮะ
หลักสี่ต้องลุง
พี่วินมอเตอร์ไซค์
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้ว หลักสี่ต้องรุ่ง
เลิศ
แก้ไขปัญหานี้นะครับ
หลักสี่ต้องลุง ลุง ลุง หลักสี่ต้องเบอร์เบอร์เบอร์
ก็ ขอโอกาสให้เบอร์ห้า เบอร์ห้านะครับผมก็มีหัวจิตหัวใจในการทำงานเพื่อปากท้องพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เป็นการดึงสายตาไง
ก็นำทีมโดยสสเต้พระรามเจ็ดนะครับวันนี้ก็กำลังทักทายพี่น้องชาวโรบินฮูดชาวไลน์แมนอยู่นะครับ
ต้องลงปะ
สวัสดีครับสวัสดีคณะโรบินฮูดทุกท่านนะครับคณะโรบินฮูด
ในการแก้ไขปัญหาเพื่อปากท้องนะครับแล้วก็ขอโอกาสให้เบอร์
ต้องลงปะ
ไปทำงานด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขออนุญาตให้ข้ามถนนก่อนนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
อวยพรให้ได้มากกว่าห้าร้อยเจ็ดคะแนนขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปต่อที่ตลาด
ลุงโลดนะครับลุงโลดเบอร์ห้านะครับลุงโลดเบอร์ห้านะครับผม
เดี๋ยวปิดไลฟ์สดกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปต่ออีกทีนึงฮะสวัสดีครับ
ครับพรรคไทยศรีวิไลนะครับ